สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติวฟิสิกส์ by ครูพี่เต้ยนะฮะ และสำหรับ episode ในวันนี้นะลูก พี่จะเอาเรื่องของตัวนำทรงกลมนะฮะที่อยู่ในเรื่องของไฟฟ้าสถิตมาติวกัน โอเคไหม และถ้าเกิดน้องเจอตัวนำทรงกลมเมื่อไหร่นะฮะน้องเจอตัวนำทรงกลมเมื่อไหร่ น้องจำไว้เลยค่ะว่าตัวนำทรงกลมตัวนี้จะมีกฎเหล็กนะฮะอยู่ 4 ข้อ ตัวนำทรงกลมนะลูก เจอเมื่อไหร่ปั๊บจำไว้เลยค่ะ เป็นไงจ๊ะ มีกฎเหล็กอยู่ 4 ข้อนะฮะ ทีนี้กฎเหล็ก 4 ข้อคืออะไรบ้างใช่ไหมอ่ะพี่อยากให้น้องมาดูตรงนี้ค่ะ มาดูตรงนี้เลย มาดูตัวนำทรงกลมนะฮะ มาดูตัวนำทรงกลมปุ๊บพี่แอบวาดไว้แล้วค่ะลูก ถ้าสมมติน้องมีตัวนำทรงกลมงี้ น้องดูนะฮะ ถ้าน้องมีตัวนำทรงกลมงี้นะ และเสร็จแล้วพี่เอาประจุใส่เข้าไปในตัวนำทรงกลม โอเคไหมอย่างเช่นรูปแรกเนี่ยพี่เอาบวกใส่เข้าไปใช่ป่ะ รูป 2 พี่เอาลบใส่เข้าไปนะฮะ ถ้าพี่เอาประจุใส่เข้าไปในตัวนำทรงกลมอย่างนี้นะครับ น้องจำไว้เลยค่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ฟังดีนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น กฎเหล็กข้อที่ 1 คืออย่างนี้ค่ะ ประจุที่น้องใส่เข้าไปเนี่ย ประจุที่น้องใส่เข้าไป มันจะต้องเป็นไงลูก มันจะต้องดีดตัวออกจากกัน จริงไหม เพราะประจุเหมือนกันจะเป็นไงครับ จะผลักกันนะฮะ ฉะนั้นประจุที่น้องใส่เข้าไป จะดีดตัวออกจากกัน แล้วพอมันดีดตัวออกจากกันปุ๊บ มันจะต้องเป็นไงลูก มันจะต้องดีดไปกระจายอยู่ที่พื้นผิวอย่างสม่ำเสมอ โอเคไหมฮะ ประจุที่ตัวเองใส่เข้าไปเนี่ย มันจะดีดไปกระจายอยู่ที่พื้นผิวอย่างสม่ำเสมอ ทันนะครับ ฉะนั้นกฎเหล็กข้อที่ 1 กฎเหล็กข้อที่ 1 น้องจำไว้เลยค่ะ ว่าถ้าเกิดน้องใส่ประจุเข้าไปพี่แอบเขียนตัวนี้กัน เวลาน้องใส่ประจุเข้าไปนะครับ ประจุจะต้องเป็นไงลูก ประจุจะต้องไป กระจายตัวอยู่ที่ผิว โอเคไหมประจุจะต้องไปกระจายตัว ที่ผิวของตัวนำทันนะฮะ ไอเนี่ยคือกฎเหล็กข้อที่ 1 ที่น้องต้องรู้จ้ะ ใส่ประจุเข้าไปปุ๊บ ประจุเป็นไงลูก ดีดตัวออกจากกันแล้วเป็นไงครับ ไปกระจายตัวอยู่ที่ผิว โอเคไหม เช่นเดียวกันค่ะ เช่นเดียวกันเนี่ย ถ้าเกิดน้องเอาบวกใส่เข้าไป น้องเอาบวกใส่เข้าไป บวกจะต้องเป็นไงลูก บวกจะต้องดีดตัวแล้วเป็นไงครับ ไปกระจายตัวอยู่ที่ผิว นึกออกใช่ไหม แล้วบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ ไอโปรตอนเคลื่อนที่ได้ด้วยเหรอ อ่ะพี่จะบอกให้ค่ะ จริง ๆ มันไม่ใช่โปรตอนเคลื่อนที่ลูก จริง ๆ มันเสมือนโปรตอนเคลื่อนที่นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ คืออะไรรู้ไหม ถ้าน้องเอาบวกมารวมกันนี้ปุ๊บ ไอ้บวกนี้จะเป็นไงครับ บวกนี้จะดูดลบจากพื้นผิวเข้ามา มองออกใช่ป่ะ มันจะดูดลบจากพื้นผิวเข้ามา แล้วพอดูดลบจากพื้นผิวเข้ามาปุ๊บ แน่นอนที่สุดที่พื้นผิวก็จะกลายเป็นอะไรครับ มันก็จะกลายเป็น ประจุบวก เก่งมากนะ ที่พื้นผิวก็จะกลายเป็นประจุบวก ทันนะฮะ ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องเอาประจุใส่เข้าไป น้องจำไว้เลยค่ะ ว่าตอนที่ประจุเคลื่อนที่เสร็จแล้วนะ ประจุจะต้องเป็นไงลูก ไปกระจายตัวอยู่พื้นผิว โอเคไหม เห็นไหมเหมือนเมตาเวิร์สเลยนะ ประจุจะต้องไปกระจายตัวอยู่ที่พื้นผิวนะครับไอ้นี่ก็คือกฎเหล็กอันที่หนึ่งถัดนะฮะพี่ย้ายตรงนี้เข้ามาแล้วกันปุ๊บแล้วเดี๋ยวพี่ขอใช้อันเดียวก็พอนะฮะฉะนั้นอันที่หนึ่งประจุจะต้องไปกระจายตัวอยู่ที่พื้นผิว ถัดนะครับแล้วพอประจุไปกระจายตัวอยู่ที่พื้นผิวเสร็จปุ๊บอันที่สองค่ะลูกอันที่สองที่เราได้ตามมานะครับอันที่สองที่เราได้ตามมา ก็คืออันนี้ค่ะก็คือสนามไฟฟ้าในตัวนำทรงกลม นะฮะ สนามไฟฟ้าในตัวนำทรงกลม นะสนามไฟฟ้าอันนี้นะฮะ E จะต้องมีค่าเป็นไงลูก จะต้องมีค่าเท่ากับศูนย์เก่งมากค่ะในตัวนำทรงกลมเนี่ยข้างในนี้เลยนะทั้งหมดสนามไฟฟ้าจะต้องเป็นไงเป็นศูนย์มองออกใช่ไหมเพราะอะไรลูกถ้าเกิดสนามไฟฟ้าไม่ใช่ศูนย์สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับประจุที่อยู่ข้างในก็เป็นไงลูกมันก็ต้องวิ่งต่อเนาะใช่ไหมแล้วมันก็จะวิ่งไปอยู่ที่พื้นผิวต่อ ทันนะฮะฉะนั้นพอมันวิ่งเสร็จปุ๊บน้องจำไว้เลยค่ะว่าสนามไฟฟ้าในตัวนำทรงกลมนะครับอันนี้ต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ต้องมีค่าเท่ากับศูนย์ ทันพี่นะจ๊ะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุตินะฮะลูกพี่วาดกราฟนะครับของสนามไฟฟ้าในตัวนำทรงกลม น้องดูบนกระดานนะถ้าพี่วาดกราฟนะครับของสนามไฟฟ้าในตัวนำทรงกลมนะฮะเดี๋ยวพี่ขอทำเส้นนี้ก่อนไอ้นี่คือ ขอบเขตของตัวนำของเราใช่ไหมฮะไอ้นี่คือขอบเขตของตัวนำของเรา นะจ๊ะฉะนั้นถ้าสมมติพี่วาดกราฟนะฮะพี่วาดกราฟของสนามไฟฟ้าในตัวนำทรงกลม นะฮะพี่วาดกราฟ ของสนามไฟฟ้าในตัวนำทรงกลมน้องจะได้ทันทีค่ะลูกว่าสนามไฟฟ้าในตัวนำทรงกลมต้องเป็นเท่าไหร่คะเป็นศูนย์ โอเคไหม เนี่ยสนามไฟฟ้าในตัวนำทรงกลมต้องเป็นศูนย์นะครับจำไว้เลยเพราะว่าถ้าสนามไม่ใช่ศูนย์ประจุเป็นไงลูกประจุวิ่งต่อ โอเคนะครับหันพี่นะแล้วพอน้องได้กฎเหล็กข้อที่2เสร็จปุ๊บถัดมาค่ะลูกกฎเหล็กข้อที่3นะครับกฎเหล็กข้อที่3ปั๊บนะฮะโยงต่อมาเลย กฎเหล็กข้อที่3นะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวนำทรงกลมอันที่3คืออันนี้ค่ะคือศักย์ไฟฟ้านะครับศักย์ไฟฟ้า ในตัวนำทรงกลมนะศักย์ไฟฟ้าในตัวนำทรงกลม น้องจำไว้เลยค่ะว่าศักย์ไฟฟ้าอันนี้ศักย์ไฟฟ้านี้ต้องมีค่าเป็นไงลูก คงที่โอเคไหมศักย์ไฟฟ้าต้องคงที่ไม่ใช่ศูนย์นะลูกแต่ต้องเป็นไงครับแต่ต้องคงที่เท่ากันนะฮะเพราะว่าประจุจะเคลื่อนที่จากศักย์สูงไปศักย์ต่ำใช่ไหมลูกฉะนั้นถ้าเกิดในตัวนำทรงกลมประจุหยุดเคลื่อนที่แสดงว่าศักย์ไฟฟ้าต้องมีค่าเป็นไงจ๊ะ เท่ากัน โอเคไหมฮะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติพี่วัดกราฟพี่วัดกราฟระหว่างศักย์ไฟฟ้านะครับ ระหว่างศักย์ไฟฟ้ากับตำแหน่งในตัวนำทรงกลม พี่ต่อรูปมาต่อปุ๊บ นะฮะถ้าพี่วาดกราฟนะลูกระหว่างศักย์ไฟฟ้า นะครับ กับตำแหน่งในตัวนำทรงกลม โอเคไหมเดี๋ยวพี่ขอใช้สีขาวละกันจะได้เหมือนเดิมนะฮะพี่วาดกราฟระหว่าง V กับ R นะฮะ แน่นอนที่สุดกราฟของเราจะเป็นรูปไหนลูกเดี๋ยวขอพี่ต่อเส้นขอบก่อนปุ๊บ โอเคต่อเส้นขอบก่อน ถ้าเกิดพี่วาดกราฟระหว่าง V กับ R นะลูก เดี๋ยวขอ จัดการรูปของเราก่อนนะฮะ ถ้าพี่วาดกราฟระหว่าง V กับ R นะจ๊ะกราฟระหว่าง V กับ R ในตัวนำทรงกลม V ต้องเป็นไงครับ V ต้องคงที่ใช่ไหมฉะนั้นกราฟที่น้องได้ก็จะเป็นอะไรจ๊ะเป็นรูปนี้ โอเคปะ ทันพี่นะคะโอเคเนาะฉะนั้นสรุปค่ะลูกสรุปกฎเหล็กเรามีกี่ข้อนะ4ข้อใช่ไหมตอนนี้เราจบแล้วกี่ข้อลูก3ข้อใช่ไหมก็คือ1อะไรฮะประจุจะต้องเป็นไงจ๊ะไปกระจายตัวที่ผิวนะครับ2 E ในตัวนำทรงกลมจะต้องมีค่าเป็นไงนะเท่ากับ0นะครับ3 V ในตัวนำทรงกลมต้องเป็นไงลูก คงที่ โอเคไหมคะทันพี่เนาะแล้วพอน้องได้3ข้อนี้เสร็จปุ๊บข้อสุดท้ายจากข้อที่4ข้อที่4ปุ๊บโยงมาเลยนะคะข้อที่4ข้อสุดท้ายนะครับก็คือเวลานะฮะ ที่น้องจะคำนวณ V กับ E นอกตัวนำนะครับ อย่างเช่นเนี่ยน้องอยากจะหาว่าเฮ้ย ที่จุดนี้ศักย์เป็นเท่าไหร่สนามไฟฟ้าเป็นเท่าไหร่โอเคไหมฮะถ้าน้องจะคำนวณ V กับ E นอกตัวนำน้องจำเลยค่ะว่าเวลาคิดน้องต้องเป็นไงลูกน้องต้องสมมุตินะครับ ให้ Q ทั้งหมดนะ อยู่ ตรง กลาง โอเคปะทันพี่เนาะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติน้องไม่สมมติเนี่ยน้องดูสิถ้าน้องจะคำนวณว่า V ที่จุดนี้เป็นเท่าไหร่โอ้โหน้องต้องมาคำนวณ V จากประจุแต่ละตัวชีวิตตายไหมตายใช่ป่ะฮะและนักวิทยาศาสตร์เขาคำนวณให้น้องแล้วว่าเนี่ยเฮ้ยถ้าเราจะคำนวณว่า V จุดนี้เป็นเท่าไหร่นะครับมันจะมีค่าเท่ากับน้องสมมุติให้ V ทั้งหมดเป็นไงลูกไปรวมอยู่ตรงกลางนะครับแล้วพอน้องมี V ทั้งหมดสมมุติรวมอยู่ตรงกลางน้องจะหา V ที่จุดนี้ได้ไหมได้โอเคป่ะฮะน้องก็แค่ใช้สูตรเลยลูก KQ ส่วน R จำได้ใช่ป่ะหรือถ้าเกิดน้องจะหาว่า E ที่จุดนี้เป็นเท่าไหร่น้องก็แค่ใช้สูตรเลยลูก KQ ส่วน R กำลังสอง ทันนะฮะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดน้องหา E น้องดูนะถ้าเกิดน้องจะหา E ที่ผิวของตัวนำนะครับเนี่ยพอเราหลุดจากตัวนำปั๊บเนี่ยน้องจะหาว่าเฮ้ย E ที่ผิวของตัวนำเป็นเท่าไหร่หาได้ไหมหาได้นะครับน้องก็สมมุติให้ประจุทั้งหมดเป็นไงลูกสมมุติให้ประจุทั้งหมดไปรวมอยู่ตรงกลางใช่ไหมพอประจุทั้งหมดรวมอยู่ตรงกลางปุ๊บ E ที่จุดนี้ก็คืออะไรลูก KQ ส่วน R กำลังสองหันพี่ป่ะโดยที่ R ก็คืออะไรจ๊ะรัศมี ทันนะฮะฉะนั้นน้องจะได้ทันทีค่ะลูกว่าเฮ้ย E ที่ผิวตัวนำเนี่ย E ที่ผิวตัวนำสองข้างตัวนี้จะเท่ากับอะไรจ๊ะ KQ ส่วนด้วยอะไรฮะ R กำลังสอง ทันนะจ๊ะ แล้วถ้าเกิดน้องยิ่งห่างออกมาเนี่ย น้องยิ่งห่างออกมา E ยิ่งเป็นไง E ยิ่งลดลงใช่ไหม แล้วพอ E ยิ่งลดลงปุ๊บเนี่ย น้องก็จะได้ E เป็นอย่างนี้นะฮะ น้องก็ได้ E เป็นอย่างนี้สองข้าง จบ ทันพี่นะ เหมือนกันค่ะ ถ้าน้องจะหา V เนี่ย น้องจะหา V นะฮะ น้องจะหา V ที่ผิวตัวนำนะฮะ น้องจะหา V ที่ผิวตัวนำ น้องถามว่าเฮ้ย แล้วศักย์ที่ผิวตัวนำเป็นเท่าไหร่หาได้ไหม หาได้นะครับ น้องก็สมมติให้ประจุทั้งหมดเป็นไงลูก ไปรวมอยู่ตรงกลางนะฮะ แล้วพอสมมติให้ประจุทั้งหมดไปรวมอยู่ตรงกลางปุ๊บ V ที่ตรงนี้ก็คืออะไรจ๊ะ KQ ส่วน R เก่งมากค่ะ ดังนั้นน้องจะทันทีนะลูกว่าเฮ้ย V ที่ผิวตัวนำก็คืออะไรจ๊ะ KQ ส่วน R นะครับ แล้วถ้าตัวเองห่างออกมา V ก็เป็นไง V ก็ลดลง นึกออกใช่ไหม ห่างออกมา V ก็ลดลง ทันพี่นะฮะ โอเคนะครับ ฉะนั้นสรุปค่ะลูก สรุปปั๊บเนี่ย สรุปถ้าน้องเจอเรื่องของตัวนำทรงกลมนะฮะ จำไว้เลยค่ะ กฎเหล็กจะมีอยู่กี่ข้อลูก 4 ข้อนะครับ ก็คืออันที่ 1 ประจุจะต้องเป็นไงครับ กระจายที่ผิวตัวนำนะครับ อันที่ 2 E ในตัวนำทรงกลมต้องเป็นเท่าไหร่ลูก เป็น 0 นะครับ อันที่ 3 V ในตัวนำทรงกลมจะมีค่าเป็นไงจ๊ะ คงที่นะครับ แล้วอันที่ 4 เวลาน้องคำนวณ V กับ E นอกตัวนำ น้องต้องสมมุติให้ประจุทั้งหมดเป็นไงจ๊ะ รวมอยู่ตรงกลาง โอเคนะฮะ และน้องกลับบ้านไปท่อง 4 กฎนี้ให้แม่นเลยนะลูก เวลาน้องเจอข้อสอบตัวนำทรงกลมจะได้ไม่พลาดนะฮะ สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้จ้ะ โชคดี and สวัสดีค่ะ